จัดหนักจัดเต็ม
มอมแมมมากเลย
จัดหนัก จัดหนักจัดเต็มยังไง
หลุมเต็มเลย
ฮะ
หลุมเต็มเลย
หลุมเต็มเลย พี่ทองไปขุดหลุมไว้ให้ใช่ไหม
ให้พ่อไปทำ
โอ้ย ดู
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
อะไร
ฮะ
มาแล้วก็ยิ้มเรา
เอา เอายิ้มไม่ให้ทำอะไร ให้ด่าบ่ ชอบด่าใช่ไหมไปเลย สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพาแม่ เอฟ ซี ไปดูบรรยากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันโอ้โหวันนี้ เป็นยังไงกับปอมพี่ทองรู้สึกว่าพี่ทองวันนี้
จัดหนักจัดเต็ม
มอมแมมมากเลย
จัดหนัก จัดหนักจัดเต็มยังไง
หลุมเต็มเลย
ฮะ
หลุมเต็มเลย
หลุมเต็มเลย พี่ทองไปขุดหลุมไว้ให้ใช่ไหม
ให้พ่อไปทำ พ่อเขาอะ
หางานให้พ่อ
พี่ทองโตมาแล้วกลัวพ่อไม่มีงานทำ ก็เลยหางานให้พ่อทำ
อย่างนั้นนะ พี่ทองใจ
ใช่ไหมพี่ทอง
ใจร้ายแท้พี่ทอง
พี่ทองหางานให้พ่อเหรอ
เสียงหน่อย ใช่ไหม
ใจร้ายแท้เอาเดี๋ยวเรา
ตอบด้วยใช่หรือไม่ใช่
โห ลุ้นจน
เดี๋ยวเราไปดูครับ เอฟ ซี ไปดูว่าจริงอย่างที่กระปอมว่าหรือเปล่า นะครับผม โอ้โห ที่อยู่พี่ทองวันนี้รู้สึกว่าเริ่มจะอยู่ลำบากแล้วแหละพี่ทองเอ้ย แฉะแฉะแฉะ แฉะไปหมดแล้วนะครับพี่ทอง โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ แต่พ่อจะทำ เสร็จไหมนี่จ่อย ดู เอฟ ซี แต่ละหลุมนะ โอ้โหไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ดู ทองทองทองอยู่เฉยๆ โอ้โห ร้ายมากพี่ทองร้ายมากนะ แต่ ดูตรงที่พี่ทองยืนนะ โอ้โหรู้สึกว่าหนักหนักหนักพี่ทองหนัก หนักมาก ดูขมับบวมแรงด้วยนะ เออดูคราบน้ำมันนะ มาทำตาปริบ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 คือแท้ พี่ทองทำไมทำตาปริบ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 คือแท้ โอ้โหดูกระปอม ปอกงาพ่อใส่วันนั้นเข้าไปหมดคืนนี้แหละ
เอาซ้อนกันมันก็เป็นเหมือนเดิมแต่พ่อต้องเอาอันเดียว
อันเดียวมันก็ขาดหมดไง
ก็เห็นไหมอันนี้อันเดียวมันอยู่อันเดียวไงเห็นไหมนะ
อันนี้มันอยู่ข้างบนไงข้างนี้มันเป็นตัวรับน้ำหนักเข้าใจเปล่า
ทำไงได้ล่ะ ก็คือพอใส่สองอันมันก็เข้าไปเหมือนเดิมเลย
หมอมายืนเถียงกันอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ดูกระมับพี่ทองใน เอฟ ซี บวมมากเลย
สู้พี่ทอง
คิดว่าสองเดือน ครึ่งก็พอเนาะพี่ทองเนาะไม่ต้องเอาเยอะถอยมา เย้ เบนไป
ให้เก็บก่อนไม่ต้องรีบ
เบน เออ อ่า หันหลังให้อย่างนั้นแหละดีที่สุดแล้วอย่าหันหน้ามานะ โหดูสองตัวนี้ สองตัวนี้ก็ขยันเหลือเกินไม่รู้ขยันอะไรครับ เนาะ ขยันอะไรได้ไก่เบานี่เนี่ยขยันอะไรครับ โอ้นู่นได้อะไรไม่รู้ งับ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 ทำปาก ทองครับอยู่เฉยๆครับ พ่อจะปรับพื้นที่ให้ได้หรือเปล่าครับ หนักขนาดนี้ จะไหวหรือเปล่าครับ โอ้โห ช่วงนี้พี่ทองเปิดบ่อเต็มที่เลยนะ เอฟ ซี
ไม่ดีเหรอ
ฮะ
ไม่ดีหรือไง
ดีครับดี คนที่ควรดีใจก็คือคนนี้แหละนี่ ที่สมควรที่จะดีใจที่สุดเพราะว่า แต่ละเดือนนี่ใช้คนเดียวนะครับรู้ตัวหรือเปล่าครับ หืม รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยใช้เปลืองกว่าเขาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ใช้เปลืองเลยล่ะ
ไม่เปลืองแล้วทำไมมันหมดไปแต่คนเดียวครับคนอื่นคนอื่นเขาไม่หมดเลยครับ ถามหน่อยครับ
จะให้ตอบไงล่ะ
ฮะ ฮะ อะไรนะ
จะให้ตอบยังไงล่ะ
เอาก็ตอบตามที่ตัวเองใช้ดิแสดงว่า
ก็ใช่กินใช่อยู่อะเนาะ
ก็แสดงว่าเปลืองจริงใช่ไหม
ไม่
ยอมรับกันเถอะ
no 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 ดูได้ไปกินน้ำ
อืม ไปแล้ว เอฟ ซี นู่น เออ เดินแบบไม่เกรงใจพี่ทองนะเดินดูดูตาพี่ทองจ้องมั่งดูตาพี่ทองจ้องมั่งนู่น ทองจ้องตาเขม็งเลยดู ทองบอกเดินผ่านหน้าฉันไปนี่เกรงใจฉันบ้างหรือเปล่าเนี่ย รู้ว่าฉันปกติหรือเปล่า คิดว่าฉันปกติอยู่เหรอ
ใจเข้าไปไหนดิยืนก่อนน้องธรรมดาไหวไหม
ทองอย่าไปทำ เดี๋ยวกระปอมตกใจนะ เดี๋ยวกระปอมจะเรียนไม่จบเข้าใจป่ะ
ไม่เก็บที่ให้เลย
ฮะ อะไรนะ
ไม่เก็บก้อนเงินก้อนทองให้เลย
ทองบอกไม่เก็บก็ไม่เป็นไรมีพ่ออยู่ พอแล้วเอาไปทีละนิดก็ได้ดอก
ไม่อยากเดินบ่อย
มันไม่หมดอยู่ดีแล้วแหละ โหแล้วพ่อจะทำเคลียร์ตรงนี้ยังไงเนี่ย มันเฉะมันเฉะอย่างนี้แต่ก่อนมันไม่เฉะมันก็พอเย้ มันก็พอทำความสะอาดง่ายอยู่นะแต่พอมันเป็นอย่างนี้นี่ โห จะทำไง เอฟ ซี ทีนี้ ทอง เบน อืมอ่า พูดเดิมพูดไม่ฟังแล้วเดี๋ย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 ว เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ตอนนี้เดี๋ยวก็เจอดอกนะ เดินไม่สนใจพี่ทองเลย ดูพ่อพ่อก็ทำอยู่นะคะ ไปดูบ้านนี่นอน วันนี้ สบายใจเลยดูนอนดิ ที่พี่ทองทำไว้เนี่ย ที่นอนได้แบบพอเหมาะพอดีเลย ไม่สนใจอีก ฉันเงื้อมอง พ่อกวาด
เสร็จจากพี่ทองเรา มาต่อของดาวเรืองกัน กระปอมบอกว่ากระปอมทำของพี่ทองแล้วให้พี่เนตรมาทำของดาวเรือง แหมร้ายกระปอมมันร้าย ร้ายได้แม่มันนะ เชื่อเถอะ ร้ายได้แม่มันนัก โอ้ดู ขยันมากเลยไม่รู้ว่ามีแผนอะไรหรือเปล่าที่ขยันขยันวันนี้นะ ฮะมีแผนอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
โอ๊ย
โอ้ เอฟ ซี ล้มระเนระนาดเลยกระปอมแทงหน้าเอาแล้ว
อ๋อมันไม่รู้เหรอขอโทษค่ะ มันติดน่ะ
มาดูว่ามีแผนอะไรไหมขยันขยันแบบนี้อยากรู้
ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆ
ฮะ ไม่มีจริงๆทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นไอ้จริงๆจริงๆนี่นะ ไปแล้วครับไปแล้ว ดาวเรื่อง ซื่อๆหน่อย วันนี้กระปอมอุตส่าห์มาทำให้นะเนี่ยไม่ธรรมดาด้วยนี่
เมื่อวานก็ทำให้ไม่ใช่เหรอ
รู้ไหม เมื่อวานด้วยเหรอ
เมื่อวานทำไหมไม่รู้ลืมแล้ว เมื่อวานทำไหมเยอะ เมื่อวานก็นี่แหละ เมื่อวาน
มันจะ ทิ่มเอา เอฟ ซี หัวสักเทียมอีกนะ
หาพ่อยังยืนไม้นางเยอะ
อุตส่าห์หลบไปได้ก็ยังตามมาอีกนะ โอ
พ่อเลย้ตามนางอะ
ไม่ไหวไม่ไหวกระปอมนี่
เราเรื่องสกปรกกับพี่ทอง
พอๆกัน ช่วงนี้พอๆกันแต่ก่อนพี่ทองจะดีกว่าเยอะช่วงนี้พอๆกัน
อ๋อก่อนพี่ทองคือไม่ต้องกวาดเลยใช่ไหม
อืมแต่ก่อนพี่ทองไม่ต้องกวาดเลยเดี๋ยวนี้ พี่ทองพี่ทองเลอะด้วยน้ำมันเฉยๆ อะไรยายน้อยยายน้อยเป็นไร ตกใจหมดเลย อยู่ยายน้อยบอกแฮ่แฮ่แฮ่ เขาแฮ่แฮ่มันเราเป็นอะไรนะจอย
เป็นไร
ฮะ แฮ่แฮ่มันเราเป็นอะไรแฮ่ใส่ แฮ่ใส่มันอะไรนะ
เหมือนไร
ไม่รู้สิแล้ว
อะไรก็ไม่รู้
แล้วแต่จะคิด <laughs>
เนอะแล้วคิด
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
แล้วเรื่องช้างแม่
ช้างแม่
ใช่ค่ะ
อืมพี่ทองดิ พี่ทองดิพี่ทองดิ
พี่ทองกับช้างพ่อหน่อย
เหรอ <laughs> การการทำความสะอาดของเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ